หากจะเอ่ยถึงเรื่องราว สิ่งที่มีคุณค่าและเพชรเม็ดงามของที่จังหวัดขอนแก่น แม้กระทั่งการกิน เที่ยว หรือการพักผ่อน และที่สำคัญมีเอกลักษณ์เฉพาะหลายเรื่องราว และทุกปีนั้นจะเข้าสู่ฤดูหนาวที่จังหวัดขอนแก่น จะมีงานประจำปีนั่นก็คืองานเทศกาลไหม ประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาด และปัจจุบันนี้ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์เป็นกิจกรรมขอนแก่นที่มีหลากหลายมารวมไว้ด้วยกัน จุดเริ่มต้นมาจากงานเทศกาลไหมขอนแก่นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และต่อมาได้เพิ่มประเพณีผูกเสี่ยวเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สำหรับการจัดงานได้พัฒนามาเป็นงานรวมเทศกาลต่างๆที่มีชื่อเสียงของจังหวัด เพื่อเป็นการส่งเสริมและขยายโอกาสทางการตลาดของผลิตภัณฑ์ผ้าทอ รวมถึงการนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมอีสาน และกิจกรรมส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ จุดเริ่มต้นจากงานเทศกาลไหมขอนแก่น ที่ปัจจุบันนี้ถือได้ว่าเป็นงานเทศกาลไหมซอฟต์พาวเวอร์ จริงๆแล้วงานเทศกาลไหมขอนแก่นนั้นจัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สำหรับการต่อยอดเมื่อในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รวมประเพณีผูกเสี่ยว ซึ่งเป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวอีสานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของงานนั่นเอง แต่ในปัจจุบันเทศกาลได้พัฒนาเป็นการรวมงานหลักของจังหวัดเข้าด้วยกัน ภายใต้ชื่องานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยว งานกาชาดจังหวัดขอนแก่น และงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ เพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาดและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าทอ คุณภาพส่งออก รวมถึงการนำเสนอศิลปะวัฒนธรรม และกิจกรรมส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลอีกด้วย และสำหรับปีนี้การจัดงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยว และงานกาชาดจังหวัดขอนแก่น ยังได้มีการจัดงานภายใต้แนวคิดร้อยเรียงไหม ร้อยรวมใจ น้อมแสดงความอาลัย ถวายแด่พระพันปีหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ชาวจังหวัดขอนแก่นพร้อมใจกันร่วมรำบวงสรวง สิบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ก่อนเปิดงานเทศกาลไหมในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ก่อนวันเปิดงานเทศกาลไหมในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เป็นประจำทุกปี นี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ จุดเริ่มต้นที่ทำให้จังหวัดขอนแก่นมีการส่งเสริมรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชนทั้งชาวไทยและต่างชาติได้เห็นศักยภาพและความยิ่งใหญ่ รวมถึงภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนชุมชนอีสานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน ให้เห็นเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืนต่อไป จิรพรมั่งคั่ง สวทขอนแก่นนำเสนอ